สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะ ฮัลโหล อันนี้อันนี้เขาดับไฟเองมั้ยหรือยังไง อ๋อเขาดับไฟเองนะ อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. โอ้ยจับเทียนเลย ขอให้พี่วิสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยครับจะมีโรคภัยเบียดเบียนนะครับแล้วก็อยู่ถ่ายรูปหนูไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ มาถึงไม่ทันตื่นก็เป่าเค้กเลย มีใครอวยพรอีกไหมครับ มีใครอวยพรอีกไหมครับไม่เอ๋อวยพรไหมครับพอแล้วเป็นแม่งานให้แม่อวยพร ให้ทุกวันนะโอเคโอเค ร้องเพลงเลยไหมฮะ ร้องเลยเนาะโอเคครับจัดมาเลยฮะ นึกว่าจะมาไม่ทันแล้วกะว่าจะโทรมาพรุ่งนี้แทน ตื่นมาห้าโมงห้าสิบกว่าแล้วเอ้าพี่วิร้องกี่โมงอะ ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง หนูดูที่โบส่งมาวันหกโมงเย็นนะ เอาละพี่วิก็ตาลีตาเหลือกเลยเปิดแล้วครับพี่วินะ